เปิดคำทำนายวันพืชมงคลปี 2567 พร้อมความหมายที่ซ่อนเร้น สวัสดีกัลยาณมิตรที่เคารพไลฟ์สาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับวันพืชมงคลปี 2567 ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ความมุ่งหมายอันเป็นมูลเหตุให้เกิดพระราชพิธีนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชาธิบายไว้ในพระราชนิพนธ์เรื่องพระราชพิธี 12 เดือนว่าการแรกนาที่ต้องเป็นธุระของผู้ซึ่งเป็นใหญ่ในแผ่นดินเป็นธรรมเนียมนิยมมีมาแต่โบราณเช่นในเมืองจีน 4,000 ปีล่วงมาแล้วพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงไถนาเองเป็นคราวแรกพระมเหสีก็เลี้ยงตัวไหมซึ่งในการเสี่ยงทายวันพืชมงคลปี 2567 นั้นแบ่งเป็น2ช่วงโดยช่วงที่1พญาแรกนาจะตั้งสัตยาธิฐานเสี่ยงทายผ้านุ่งเครื่องแต่งกายแล้วไปไถหวานด้วยการไถดะไปโดยรี3รอบไถโดยขวาง3รอบไถกลบอีก3รอบและช่วงที่2เป็นการเสี่ยงทายของกิน7สิ่งตั้งเลี้ยงพระโคในช่วงที่1ทำนายว่าหยิบได้ผ้า5คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีการเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยงพระโคกินน้ำและหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์สมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองกัลยาณมิตรที่เคารพวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 เวลา 8:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งหมายเลขทะเบียนรอเรือยอยักษ์ลอลิง 28795 จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปในการพระราชพิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช 2567 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ครั้งเสด็จพระราชดำเนินถึงมณฑลพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประยูร อิสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งทำหน้าที่พญาแรกนา ยาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีหาบทอง หาบเงิน ออกจากโรงพิธีพราหมณ์ เมื่อถึงหน้าพระที่นั่ง พญาแรกนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคม แล้วออกไปประกอบพิธีแรกนา เจ้าหน้าที่จูงพระโคเทียมแอก หลังจากนั้นพญาแรกนาเจิมพระโคและคันไถแล้วจึงไถดะไปโดยรีสามรอบ โดยขวางสามรอบ หว่านธัญพืชโหรหลวงลั่นฆ้องชัย แล้วไถกลบอีกสามรอบ เจ้าพนักงานปลดพระโคออกจากแอก พญาแรกนาและเทพีกลับไปยังโรงพิธีพราหมณ์ พราหมณ์เชิญของกินเสี่ยงทายเจ็ดสิ่งตั้งเลี้ยงพระโค เสร็จแล้วนายอภัย สุทธิสัง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กราบบังคมทูลถวายคำพยากรณ์การเสี่ยงทายผ้าของพญาแรกนาสำหรับนุ่งไปประกอบพิธีจดพระนังคัลแรกนาขวัญ และการเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง เสร็จแล้วพญาแรกนายาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีออกจากโรงพิธีพราหมณ์ เมื่อถึงหน้าพระที่นั่ง พญาแรกนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เสร็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ทอดพระเนตรพญาแรกนาหว่านข้าวในแปลงนาสาธิตสำหรับปลูกไว้เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้ในพระราชพิธีมงคลจดพระนังคัลแรกนาขวัญในปีต่อๆ ไป และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ